ครับสวัสดีครับผมวันนี้ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มาดูเครื่องอัดฟางซิโคเรียตัวนี้เช็คพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะครับนะครับทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับ ครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นซิโคเรียนะครับเก่านอกนะครับผม เหลือแต่โมเล่ครับ เดี๋ยวนี้จะไปอัดลูกปืนนะครับผมจะไปทำไม่เปลี่ยนจากบุ๊บเป็นลูกปืนแล้วครับไม่ค่อยทนนะครับผมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับกับซิโคเรียนะครับสวยๆเลยนะดูนะฮะ สวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับกับซิโคเรียครับซิโคเรียนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับนะฮะดูยางเขาใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆเช็คพร้อมใช้งานให้ครับกับเครื่องอัดฟางซิโคเรียนะครับ นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ทิ้งกลางเข้ามาได้ครับสวยๆครับ นะครับซิโคเรียครับซิโคเรียนะครับ หรือลูกค้าท่านใดต้องการตามสภาพนี่ฮะ ซิโคเรียตามสภาพเลยตามภาพเลยนะฮะ สนใจสอบถามก็ได้ครับนะฮะตามภาพได้เลยนะครับ ตามสภาพเอาไปเอาไปทำต่อได้ครับมีกำไรแน่นอนครับผมนะฮะกับเครื่องอัดฟางซิโคเรียมีหลายตัวครับมีตั้งเก้าตัวตอนนี้ติดจองไปหนึ่งตัวนะฮะ มีเก้าตัวอยู่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามก็ได้ครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องมิสเตอร์พันสตาร์นะฮะ เช็คพร้อมใช้งานให้มีสามสี่ตัวอยู่นะครับ นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับนี่ตัวนี้ตามสภาพจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะฮะสวยๆเลย ดูนะฮะตัวนี้ทดลองอัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ มีแต่ขี้ฝุ่นหน่อยนะฮะทดลองอัดให้เรียบร้อยนะครับเช็คพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะครับกับเครื่องเอ่อสตาร์พันนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ตัวครับนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมหรือจะเป็นเอ็มเบต้านะครับผมเอ็มเบต้านะครับ นะฮะตัวนู้นตัวนู้นตัวเอ็มเบต้าโทษทีนะฮะ เอ็มเบต้าอิตาลีครับตัวนี้นะฮะ ลูกค้าสนใจท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับกับเอ็มเบต้านะฮะ นะครับผม สวยๆเลยครับสวยๆเลยนะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเอ็มเบต้าสตาร์นะครับ ตัวนี้เป็นเอ็มเบต้านะครับผมนะครับ นะครับผมตัวนี้แยกอะไหล่นะพี่นะสตาร์เก่าญี่ปุ่นนะยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยแต่ผมแยกอะไหล่ครับนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจอะไหล่ตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม นะครับตัวนี้เขาอ่อนสองหมื่นห้าครับ ไปอย่างนี้เลยสองหมื่นห้าครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้นะครับกับตัวเอเบต้านะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้ก็ฮะมิเตอร์พันนะฮะเดิมๆนะครับผม หรือจะเป็นซิเอ่อตัวนี้กาลีนานี่ฮะ มีอยู่สามตัวฮะกาลีนีอิตาลีนะครับผมตัวนี้ทำสีใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็เดิมๆสภาพเดิมๆลูกค้าสนลูกค้าท่านใดสนใจก็ก็ทักเข้ามาได้ครับชอบแบบเดิมๆไปทำเองหรือให้ผมเช็คให้ แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะฮะแล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็สตาร์พันอีกตัวหนึ่งนะครับสวยๆเลย นะครับสตาร์พันมีอยู่สามสี่ตัวครับพี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะกับสตาร์พันนะครับหรือจะเป็นอ่าซิโคเลียนะฮะตัวนี้นี่คือตามสภาพนะครับตามสภาพนะฮะ เก่านอกมายกมาอย่างนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ผมนำเข้ามาจากเกาหลีใต้นะพี่นะเกาหลีนะฮะสวยๆนะครับ นี่ครับดูตามสภาพเอาดูตัวนี้ดีกว่าเอาดูชุดมัดเขาสวยๆเลย อย่างนี้เลยฮะตามสภาพอย่างนี้เลยนะครับ ตามสภาพมาอย่างนี้นะครับกับซิโคเลียนะครับบล็อกหนาๆเลยนะฮะ บล็อกแน่นๆเลยพี่นะครับ นะครับในเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับนี่ฮะ ตัวนี้ทำเสร็จแล้วสองตัวมั้งตัวนึงติดลูกค้าติดจองไปที่ อรุบรีนะครับผม ลูกค้ารับของปลายเดือนนี้แหละนะครับตัวนี้ก็ตัวนี้ยังว่างครับตัวนี้ซิโคเลียนี้ยังว่างนะฮะเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับตัวนี้ยังว่างเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะพี่นะนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเช็คความใช้งานให้ครับเช็คทุกส่วนนะพี่ตอนนี้เช็คทุกระบบเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ต้องการตามสภาพก็บอกได้ครับ เป็นตัวนี้ครับพี่นะฮะตัวนี้ซิโคเลียสองห้า สี่เจ็ดนะพี่นะตอนนี้กำลังกำลังกำลังขัดสีนะครับผม กำลังขัดสนิมนะฮะเพื่อทำสีนะครับนะฮะ สวยๆเลยนะครับ เช็คให้ทุกชิ้นส่วนนะพี่นะตัวนี้ฮะดูดู นี่ผมจะเช็คให้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับแยกทั้งหมดเลย นะครับตัวไหนไม่ดีผมเช็คให้หมดครับนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเล่ใหญ่นะดูดิเฟืองใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นสองห้าสี่เจ็ดนะครับพี่หน้ากว้างๆเลยกินฟางเยอะๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะตัวนี้ผมถอดมาเช็คให้หมดเลยนะครับรื้อให้มึงรื้ออย่างนี้เลยนะครับรื้อให้หมดเลยนะครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะพี่นะนะครับ โอเคนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็กิ้งกลางเข้ามาได้ครับ โอเคขอบคุณครับ